เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ไม่ชอบ เพราะว่ามันย่อไปแล้วด้วย แล้วยกขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องหนีจริงๆแล้ว แต่ผมไม่หนี เดี๋ยวไม่ได้ Order เอามาก่อนนะครับ เอามาก่อน อ่าติดติดแน่นอนรอบเนี้ย เรียบร้อยเห็นไหมผ่านเลยนะฮะ เห็นยังต้องหนีเพราะอะไรเห็นยัง อ่า อาการนี้หนีเข้าใจยัง ต่อไปนี้ถ้าเกิดตั้ง sell limit buy limit ไว้ แล้วกราฟมาทำแบบนี้ใกล้ๆ หนีก่อนนะครับ หนีก่อน หนีไปเกาะไส้อื่นไปก่อนนะครับ ไส้นี้ไม่ work แล้วไส้นี้น่าจะโดนแทงไส้แตกนะครับ หนีก่อนเข้าใจยังแค่นี้เรารู้ก่อนล่วงหน้านะ แต่เราไม่หนีขี้เกียจหา Order ใหม่นะครับ แล้วเป็นแค่ไม้หนึ่งเป็นแค่ไม้ test เราจะเล่นหน้านี้อยู่แล้ว ผมก็ไม่หนี ผมทิ้งเลยนะครับขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ มาเลยฮะเนี่ยโดนแทงไส้แตก เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดอะไรขึ้นดูดีๆนะ เห็นป่ะแนวต้าน เอ็ม สิบห้า สร้างขึ้นมาเนี่ยหนักมากเต็มแท่ง แล้วดันขึ้นมาตลอดนะครับ แล้วอยู่ใกล้ Order ขนาดนี้แล้วถ้าคุณออก Order แบบนี้โดยการกดมือเนี่ยแปลว่าคุณพลาด มันชนต้านปุ๊บมันชนต้านมันต้อง ชนรับมันต้อง แล้วคุณยังไปดันทุลังออก Order ที่รับที่ต้านอ่ะมันก็เลยโดนแทงไส้แตกแบบนี้ตลอด นี่คือเหตุผลเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ต่อให้คุณตั้ง buy limit sell limit ไว้นานแค่ไหนแล้วก็ตามแต่แต่กราฟมัน sideway up sideway down ไป หาแล้วไปสร้างต้านใหม่รับใหม่มาใกล้ๆ Order คุณต้อง ต้องหนี เอา Order หนี ยกกราฟขึ้นไปย้ายน้ำท่วม หนีน้ำท่วมนะครับนะฮะแต่ผมไม่หนีผมพูดชัดเจนตั้งแต่แรก เพราะว่าผมจะเล่นหน้านี้อยู่แล้ว ติดเป็นไม้ที่หนึ่งไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะจุด Order ที่ผม limit เอาไว้ก็อยู่ข้างบนนั้นอยู่แล้วนะครับ
Audio Jungle.